แค่นี้เหรอ
ครับผมคนอื่นน่าจะทำงานอยู่น่าจะกำลังมาครับผม
เดี๋ยวเรามาเริ่มคุยกันใหม่เลยโอเคไหม
ได้ครับ
ตอนนี้เป็นงานดำเป็นไงบ้างครับ
งานดำเป็นไงบ้างหมายความหมายถึง
เอาแบบ งานบ้านงานร้าน
ก็อย่าง
ยังมี ยังมีแบบว่า ยึดกันอยู่ไหมตอนนี้
ไม่ไม่ครับไม่ครับส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าตอนนี้ตั้งแต่หลังจากวันที่คุยอะครับถ้าเป็นแก๊งผมไปงัดอยู่แล้วมีคนมาตัดเงาอย่างเงี้ยครับเขาก็จะแค่บอกว่าเออของัดก่อนได้ไหมผมกำลังอยู่นี่บ้านหลังนี้อยู่ประมาณนี้
ส่วนร้านก็ไม่มีใช่ไหมครับยะร้านก็เหมือนบ้านถูกไหมแย่งตีแย่งกัน
ไม่ไม่ร้านเออผมถามมาแล้ววันเนี้ยคือร้านมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยร้านเป็นกิจกรรมเลยครับ แอดดอปเลย
กิจกรรมยังไงอะครับ ร้านอะ
มันใช่ใช่คือมันเขาบอกว่ามันไม่ใช่งานดำอะมันเป็น กิจกรรมงานดำครับประมาณเนี้ยมั้งครับที่ผมเท่าที่ผมถามมานะ
กิจกรรมงานดำร้านอะนะ
ใช่ใช่ครับใช่
มันเป็นกิจกรรมของอะไรอะทีซีครับหรือว่าอะไร
มันมันมัน อันนี้ผมไม่แน่ใจครับผม
กิจกรรมอะไรมันไม่เกี่ยวไม่ใช่เหรอครับมันก็ยึดได้ตีได้มันก็ไปยึดได้เป็นงานได้ปกติไม่ใช่เหรอ
แต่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  อ๋อแต่เออคือ กฎที่เขาตั้งมามันเหมือนกับว่าเป็นเออใครมาก็ตีครับผมตีได้หมดตีกันได้ทุกแก๊งนะก็แต่ว่าถ้าตำรวจมาเล่นก็เล่นได้สี่คนประมาณเนี้ยครับ แต่ผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกฎของประเทศหรือว่าเป็นกฎของทีซีแต่ที่ผมไปถามมาคือผมไปถามทางทีซีมาทีซีบูมใช่ครับ
อ๋อไม่มันพวกร้านเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับประเทศอยู่แล้วครับ ประเทศเขาไม่มายุ่งอะไรพวกงานดำตรงนี้หรอก ผมว่านะ
ครับผมก็อาจจะเป็นของทีซีนะครับนี่ผมไม่แน่ใจ
เอ่อ วันนั้นเราคุยเรื่องสูตรใช่ไหม
ใช่ครับ
แจ็คกี้บอกว่าอะไรนะครับ
แจ็คกี้บอกว่าให้ใส่ได้เลยครับผมแค่ระวังอย่าระวังสูตรหลุดครับประมาณนี้ ที่บูมที่แจ็คกี้ฝากบูมมาบอกนะครับ
ฝากบูมมาบอกใช่ไหม แต่ก่อนหน้านั้นก่อนแจ็คก็ไปคุยกับลุงใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีไปคุยกันอยู่
ลุง วันสงครามใช่ไหมจำไม่ผิด
วันที่สงครามจบใช่ครับ
เขาบอกว่าอะไรครับลุงเขาบอกว่าอะไร
ลุงบอกว่าให้ตีก่อนครับผมให้ตี
แย่งสีสูตรใช่ไหม
อ่าให้มาให้มาตีแย่งใช่ครับ
คุยกับแจ็ควันไหนครับล่าสุด กี่วัน
ผมไม่แน่ใจอะครับคือผมไม่ได้เป็นคนคุยอะครับคือเป็น
ประมาณครับประมาณ
น่าจะประมาณ2
เออ
วัน3 วันก่อนครับไม่เกินนี้
ไอดอปลูกไอดอปไออาทิตย์ก่อนนะครับ
อะ
ไอดอปอาทิตย์ก่อนที่พี่บูมบอกพี่บูมมาในไอดอป
อาทิตย์ก่อนเนี่ยเหรอไม่น่าถึงนะสอง
ไอ อาทิตย์นี้แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สองสาม
สามวันเอง
น่าจะแบบ
วันเอง
เออสองสามวันเอง
น่าจะวันอังคารวันพุธหรือวันพฤหัสนี่แหละ
น่าครับประมาณครับสองสามวันครับ
สองสามวัน ก็ เอางี้ฮะก็คือ ทำตามที่แจ็คบอก เปลี่ยนเลยโอเคไหมก็ตามนั้นแหละแต่ว่า
อ๋อ ได้เลยครับ
ส่วนเรื่องที่ผมคุยไปวันนั้นตำรวจก็เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม <laughs> แต่อันเนี้ยผมก็ไปปรึกษาเรื่องเนี้ยกับบูมส่วนตัวมาด้วยเหมือนกัน
อือฮึ
ใช่ใช่คือ เขาบอกเหมือนกับบอกเหมือนกับบูมมาบอกว่า มันข้อแม้มันเยอะครับอย่างที่บอกอย่างเช่นถ้าแก๊งอื่นมี story อยู่เราก็ไม่สามารถทำได้หรือว่า มันเป็นคือถ้าจะตีแบบนับใบอย่างเงี้ยครับ
มัน
มันมัน
ได้เลยต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า
มันไม่อันนี้เอาที่พี่คุยกับบูมก่อน
อ่าพี่ก็เสริมไปเลยพี่ก็บอกครับ
เออ คือที่บูมบอกคือเหมือนกับว่าเราตีกับเขาแบบถ้าแบบมีอุ้มกันอย่างเงี้ยเอาใครใครจะเป็นคนช่วย
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เราคุยกันตอนนั้นเลยครับแล้วก็
อืม
บูมก็บอกว่าเหมือนบอกว่าน่าจะไม่สามารถเป็นไปได้ถ้าจะเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นไปได้แค่ตีแบบนับ fight อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมสรุปให้ประมาณนี้
นัดไฟท์คือยังไงครับนัดไฟท์อย่างเดียวเหรอ่ะ ไม่อุ้มเหรอ
ใช่คือใช่คือเขาบอกว่าถ้าจะเล่นอุ้มอ่ะมันบอกว่าไม่สามารถไม่น่าจะสามารถเป็นไปได้ถ้าจะเล่นอุ้มกับตำรวจแบบนับใบอะครับ
ไม่สามารถเป็นไปได้เหรอถ้าอุ้มแบบนัดใบเหรอนับใบอะนะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเป็นไปไม่ได้อะครับเพราะอะไรอะ วันนั้น
อันนี้ผม
วันนั้น
คือเหมือนที่เขาบอกครับมันเหมือนกับว่าข้อแม้ ข้อแม้มันเยอะข้อแม้มันเยอะมากเกินไปยกตัวอย่างเช่นถ้าเราตีในขณะที่เราตีตำรวจในขณะที่แก๊งอื่นมี story อยู่
อันนี้เราคุยกันแล้วครับผมบอกว่าถ้าจะทำเนี่ยคือต้อง
ใช่ใช่
ให้
อะแล้วก็เนี่ยครับเอออะอันนี้คือข้อแรกข้อสองก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับว่าถ้าเราตีก็เรื่องของงานดำมันก็จะฟรีมากเกินไปกับคนในประเทศ
อือฮึ
แล้วก็เรื่องของหน่วยงานอีกว่าถ้าสมมติว่าตีกันอุ้มกันแล้วใครจะเป็นคนให้เคส อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้นะที่เขาบอกมาใช่ครับ
อือฮึ นัดไฟท์ก็คือถ้าจะทำก็ทำได้แค่นัดไฟท์ถูกปะแล้วก็เรียกสินสงครามถูกไหมใครแพ้ก็เสียถูกไหม ที่ผมจะสื่อ
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ก็คือนับ fight แบบอะสมมติ เล่นกันห้า fight ช่วง peak time ก็คือจบ peak time ไปก็นับใครนำใครชนะไอ้ยใครนำใครถึงห้าก่อนก็ชนะไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าบูมบอกว่าถ้าทำได้ก็ทำได้อะบูมก็ถามกลับมาว่า แล้ว ถ้าเราทำไปอะ สิ่งที่เราจะได้กลับมามันคืออะไรนอกจากความสะใจ เหมือนกับว่าบูมเขาจะบอกประมาณว่าสู้เอาแบบว่าเวลาไป ตีกับแก๊งอื่นๆดีกว่าเพราะว่าหน่วยงานสุดท้าย คือ มันเขาไม่อยากให้ สมมติโซนคิงโดนอุ้มอยู่แล้วตำรวจไล่ไม่ทันอย่างเงี้ยเขาไม่อยากให้แบบว่าหน่วยงานไปเป็นขี้ปากอะครับว่าทำไมว่าแบบโซนคิงมาบ่นว่าแบบเออทำไมตำรวจถึงไล่ไม่ทันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันจะเหมือนกับว่าเป็นสองแง่สองงามว่าตำรวจลำเอียงหรือเปล่าเพราะว่าไม่ชอบโซนคิงประมาณเนี้ยครับ
อืม อืมอืมอืมมีเหตุผลอยู่อันนี้
แล้วก็สุดท้ายก็คือบูมก็บอกว่าถ้ามีปัญหากันอ่ะตีกัน มันก็ไม่จบสุดท้ายอ่ะมันก็จบที่การพูดคุยอยู่ดีต่อให้ตีกันบัฟกันยังไงสุดท้ายก็จบที่การพูดคุย แล้วถ้าการพูดคุยอ่ะมันเหมือนกับว่าไม่สอดคล้องหรือว่าคุยไม่จบ อะไรอย่างเงี้ยครับความรู้สึกของหน่วยงานหรือความรู้สึกของทางแก๊งโซนคิงเนี่ย มันก็จะแบบว่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับก็คืออาจจะแบบไม่ชอบกันแล้วก็ทำให้แบบ มีข้อคอหาอย่างข้อก่อนหน้าที่กล่าวมาครับเรื่องลำเอียงประมาณนี้ครับ
อือฮึ
ใช่ใช่อันนี้ที่ผมคุยมาสรุปประมาณนี้เลย
แล้วเราคิดว่าไงอ่ะ
ผมคิดว่าก็มีเหตุผลครับแต่ ผมยังเชื่อว่ามันสามารถเป็นไปได้แต่ อาจจะไม่ใช่เวลานี้ครับเวลานี้ผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ประเทศ กำลังเดินกำลังเดินนะครับผมว่าถ้าจะงานผมว่าน่าจะงานเรื่องของแก๊งแก๊ง vs แก๊งไปก่อนมากกว่าที่จะไปเล่นเล่นแก๊ง vs หน่วยงานนะครับเพราะว่าเรื่องทรัพยากรเรื่องของเรื่องคนยังผมว่ายังไม่ถึงในจุดที่ ต้องทำอย่างนั้นอันนี้คือความคิดผม
จะบอกว่าไม่ไหวใช่ไหมทรัพยากรไม่ไหวกับตำรวจ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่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 ไม่ไหวครับหมายถึงว่าความคุ้มค่าครับในการเล่น
อืม
ระหว่างเล่นระหว่างแก๊ง vs แก๊งเนี่ยสมมติผมไม่ชอบแก๊งหนึ่งชื่อแก๊ง A ผมไปตีเขา เขาสมมติเขามาคอมเมนต์กับผมผมไปตีเขาใช่ไหม สุดท้ายสมมติผมหรือเขาชนะฝั่งใดฝั่งหนึ่งชนะมันก็จะเหมือนกับว่ารู้มือกันไปครับว่าอ่ะกูเก่งกว่านะเออถ้าข้างหลังอย่ามาทำอย่ามาซ่าอีกอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเราไปเล่นผมมีเรื่องกับตำรวจผมไปตีกับตำรวจอย่างเงี้ย สุดท้ายผมก็ต้องง้อเขาอยู่ดีไง เพราะว่าถ้าผมโดนอุ้มเขาก็ต้องมาช่วยผม <laughs> ประมาณเนี้ยครับ
มันง้อทำไมอะมันไม่เกี่ยวหรือเปล่าครับมันถ้าเป็นเคสอุ้มตำรวจมันต้องทำตามหน้าที่อยู่แล้วมันไม่มีมา
ก็เนี่ยกลับไปที่ข้อเข้าใจครับเข้าใจคือตัวตำรวจนะครับอาจจะไม่ได้ลำเอียงนะครับแต่มันเป็นอาจจะเป็นความรู้สึกของพวกผมที่ทำให้มันคิดอย่างนั้นไงครับ
ลำเอียงหรอก
ในกรณีที่สมมติว่าถ้าสมมติอ่ะเขาให้เคสหรือให้มาที่ที่เลยแต่ทำไมสุดท้ายทำไมถึงหลุดอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมไม่อยากให้น้องๆหรือคนในแก๊งอ่ะ เออมีความคิดด้านลบแบบเนี้ยครับในหัวเพราะว่าผมคิดว่าหน่วยงานก็ต้องเป็นกลางอยู่แล้วประมาณเนี้ย
คิดเยอะเราอะ เราคิดเยอะ
ก็นิดนึงครับผมใช่ก็ใช่ครับก็ใช่
การที่มึงจะเป็นแบบ ใส่สูทดำอ่ะกูว่ามันต้องกูว่าเรื่องแบบเนี้ยมัน พี่มองผมมองว่ามัน ไร้สาระว่ะเอาจริงๆอ่ะจริงๆถ้ามึงไม่กลัวอะไรเลยอ่ะมันก็ไม่อะไรเว้ย ผมมองว่าถ้ามึงไม่กลัวอะไรเลยอะ เราคิดเยอะเอง
ก็อาจจะเป็น mindset ผมที่คิดเยอะไปจริง
อืม
ๆแต่ถ้าถามอะถ้าถามผมถามว่า ถ้าเป็นแก๊งวีแก๊งอะอันเนี้ยผมพูดได้เลยว่าโซนคิงไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวแก๊งไหนครับ ใช่
อืม ผมรู้อยู่แล้วครับว่าไม่กลัวหรอก ตอนนี้น่าจะไหวหมดเลยใช่ไหม
อันนี้ อันนี้ผมพูดผมพูดรวมถึง JK ด้วยนะครับผมไม่ได้กลัวนะครับผมอยากเห็น
โอ้ยเดี๋ยวได้เจอกันอยู่แล้วฮะ
ครับผม
มาข้างหน้าเราได้เจอกันอยู่แล้ว แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้หรอก เจอกันอยู่แล้ว
เข้าใจครับเข้าใจ
ถึงตอนนั้นผมก็อยากให้ นั่นแหละสิ่งที่พูดไปครับ อยากให้มันครับ
ครับผม
ถ้าวันหนึ่งผมกลับมา
ผมจะสนองนี้ให้เต็มที่นะครับเท่าที่ผมจะทำได้นะครับผม
ตอนนี้คนมันได้25แล้วใช่ไหมครับ
25ครับ25 ตอนผมมาเสนอทีซีไปว่าผมอยากให้หลังจากมีบ้านผมอยากได้สล็อต30เพราะว่าผมคิดว่า25คนอ่ะเล่นบ้านมันอาจจะแบบไม่สนุกเพราะคนมันน้อยเกินไปแต่เหมือนกับว่าเขายังคิดอยู่ครับว่ายังไม่ตัดสินใจเพิ่มสล็อตใช่
อือฮึ แล้วเรื่อง ตอนนี้เรามีแก๊งยังตีอยู่ป่ะทำไมถึงในเมืองอะตอนนี้
ตอนนี้มีแก๊งตีอยู่สี่แก๊งครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมใช่ไหมยังไม่จบ
อ่ามีแก๊งจบไปแล้วแก๊งหนึ่งครับผม เดมอนิกกับจับว่าแต่จบไปแล้วตอนนี้มีเพิ่มมาอีกแก๊งเป็นแก๊งสเตนตีกับแก๊งขุนแผนครับ
แล้วแกอีกแก๊งหนึ่งตีอะไรนะอีกแก๊งหนึ่ง
แล้วก็เป็นอีกแก๊งหนึ่งก็คือที่ตีตั้งแต่แรกแล้วBR ครับบันไลตีกับธนาธรครับ TNT
อืม
เนี่ยเหมือนตอนนี้น่าจะอุ้มอุ้มกันอยู่นะครับบันไลกับธนาธร
บันไลเขาปลด limit ไปแล้วครับปลด limit ต่อรอไปแล้ว
ปลดไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ปลดนะครับปลดแล้ว
แต่แก๊งที่ตีใหม่ยังไม่ได้ปลด
ก็ เดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องไอ้เรื่องตำรวจนี่อีกทีหนึ่ง
ได้ครับอันนี้ผมขอถามความคิดเห็นหน่อยกันครับเจตตี้คือ เวลาคุยกับทีซีอะครับ
อืม
ผมขอปรึกษานิดนึง คืออย่างเช่นเหมือนกับว่าผมอะต้องการความต้องการของผมอะมันไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่ทีซีเขาเสนอมาอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วทีเนี้ยผมใช้คำว่าผมไม่รู้ว่าจะจัดการกับปัญหานี้ยังไงครับเพราะว่าสุดท้ายเหมือนกับว่า ผมก็ต้องเป็นฝ่ายยอมเพราะว่าไม่งั้นแบบหมุนวงล้อแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะเสริมอย่างนี้ครับก็คือในการที่แบบแก๊งตีกันน่ะแบบแก๊งหนึ่งอะครับ กับสินสงครามอะผมมองว่ามันไม่ค่อย make sense กันอะมันน้อยเกินไปอะกับของที่เราจะเอาไปเล่นเอาไปเสียครับ
อันนี้ผมจะบอกว่ามันไม่ได้ผิดที่นี่หรอกผมว่าผิดที่ทีซีมากกว่าที่ไม่รอบคอบเพราะว่าทีซีมันก็ยังใหม่ด้วยผมเข้าใจนะบางทีแบบ ไอ้เหี้ยมันเป็นเรื่องใหญ่อะแต่แบบ สินสงครามแม่งได้แค่ล้านเดียวถูกปะ
ใช่ล้านสองล้านสามล้านแค่เนี้ยครับ
จริงๆควรแม่งเรื่องแม่งควรได้5 ล้านถูกไหม
ใช่ครับ5 ล้าน10ใบ15ใบ20ใบอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยครับผมถึงแบบอยากทราบวิธีคุยกับทีซีในเรื่องเนี้ยครับ ว่าผมควรจะใช้คำพูดยังไง เพราะว่าเอาจริงๆว่าผมคุยอะผมว่าคุย story ผมค่อนข้างจะ aggressive ครับคือผมจะเป็นแนวแบบคุยแบบกดดันนะครับแต่ว่าสุดท้ายคำพูดกดดันของผมอะมันก็ไม่สามารถที่จะ สู้กับ การตัดสินใจของทีซีได้ครับ
สุดท้ายก็ทีซีก็ต้องตัดสินใจถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ครับใช่
อืม คือผมมองว่าไอ้ปัญหาเนี้ยปัญหาเหี้ยเนี่ยแม่ง คือ มันไม่พ้นหรอกครับสุดท้ายแล้วมันผมก็เป็นนะจำก็คือ ที่ผมคุยมาผมก็เคยเป็นแบบนี้ครับปัญหาแต่ว่ามันอยู่ที่ผมมองว่ามันอยู่ที่ การคุยแบบว่าเรื่องดีกว่าเรื่องที่เราแบบจะเอามันอะคือเรื่องอะไรเว้ย คือเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เออ ผมว่าปัญหาเฮี้ยเนี่ยแม่งมีตลอดแหละ ที่ผมอยู่ก็เป็นครับ เป็นเหมือนกันตกลงกันไม่ได้ เพราะงั้นแล้ว มันก็มีถ้าอยากให้มันแบบเจ็บหนักๆจริงๆอ่ะ คือก็ต้องรวบยอดครับหมายความว่าซื้อหลายๆเรื่องแล้วเก็บไว้
อ๋อก็คือเก็บแผลถูกไหมครับ
เก็บไว้ ถูกต้องครับ
เก็บแผลไว้เรื่อยๆแล้วก็ไปซื้อทีเดียว
ถูกต้องครับ อย่างเงี้ยมันก็จะทีซีมันก็ไม่สามารถเป็นไอ้นี่ได้มันก็จะบอกมันเรื่องมันเยอะสมมติว่ามันอ่ะไปชนคันนี้ปุ๊บอ่ะชนแก๊งนี้ปุ๊บอ่ะมีเรื่องละมันมาชนเราเราก็เก็บไว้ แล้วก็มาบอกทีซีคร่าวๆก่อนก็ได้ว่าเออเนี่ยมีปัญหากันอันนี้แต่ว่ายังไม่เรียกคุยเราก็ยังไม่คุยยังไม่เคลียร์
ครับผม
เก็บหลายๆแผลมาไว้อย่างนี้ดีกว่า มันจะได้ตุ้มเดียวไง
อืมโอเค
ถ้าไปเคลียร์ทีเรื่องทีเรื่องก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละครับคือเราต้องก็อย่างที่ผมบอกอะถ้าแม่งยังตัดสินแบบเนี้ยนะทีซีอะ มันก็อย่างเงี้ยแหละ แต่ผมเข้าใจต้องเข้าใจในแก๊งที่มุมที่แบบเขาสู้เราไม่ได้ด้วยนะ ต้องมองในมุมทีซีด้วยเออทีซีเขาก็อยากแบบไม่อยากให้แก๊งที่เขาเพิ่งมาใหม่หรือแบบไม่มีของเขาก็อยากให้เจ็บน้อยที่สุดแหละแต่ถ้า
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
เราเป็นแก๊งใหญ่อย่างเงี้ย ผมว่าเข้าใจในการที่แบบไอ้เหี้ยกูเก่าว่าเออกูอยากตีทำไมอ่ะกูอยากได้เงินได้อ่ะผมเข้าใจเหมือนกันคือ เข้าใจสองฝ่ายเลยแก๊งเล็กก็ไม่อยากตีเพราะว่ากลัวเสียของเยอะไม่กลัวเสียแบบเสียสงครามเยอะอ่ะเข้าใจเราต้องมองมุมนั้นด้วยเราต้องปล่อยเขาไปก่อนแต่ถ้าเป็นแก๊งใหญ่แล้วถ้าทำแบบว่าอยากเรียกเงินเยอะก็ รวบยอดครับทีเดียว
โอเคครับผม
ให้ มันหลายๆเรื่อง
ได้เลยครับผมได้เลย อันนี้เจตตี้ว่างเหรอครับเนี่ย
ทีซีก็ อ๋อใช่ครับแวะมาดูเฉยๆครับเพิ่งบินมา
อ๋อ อ๋อที่นู่นเป็นไงบ้างครับตอนนี้ไอ้ยผมอ๋อติดกับโอโม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่นู่นยังไม่จบแบบ เพิ่งว่างวันนี้เพิ่งว่าง
อ๋อ
ใช่เพราะว่ามัน เลยเวลามาแล้วไง
อ๋อ peak time ตีสองครับผม
ใช่ครับ ก็เลยแวะมาดูนิดหน่อย ว่าเป็นไงบ้าง
ครับผมก็นะครับ
อะไรคืบหน้าบ้าง
พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ตอนนี้ก็ มี เอาผมบอกไว้ผมบอกเลยแล้วกันมี แก๊งที่เล็งไว้อยู่ประมาณสองแก๊งครับ จากประมูล
จากประมูล
ใช่ครับใช่
หลังประมูลครับหลังประ
อ๋อ
แก๊งที่เราแบบที่เราอยากจะเล่นกับเขา
อืมเออลืม
ก็น่าจะเป็น tier เดียวกันนะครับน่าจะเป็น tier เดียวกับพวกผมนี่แหละ
ครับผมว่าไงนะครับ
ไอ เออถามเรื่องวาบ้านนิดนึงครับวันไหนนะวาบ้าน
เออยังรู้สึกว่าจะยังไม่ได้อัปเดตนะครับว่าวอลบ้านจะมาวันไหนแน่น่าจะหลังประมูลนะครับทางแอดมินน่าจะอัปเดตให้
น่าเป็นช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนครับ
ยังไม่รู้วันที่แน่นอนเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ ที่รู้แน่นอนคือเป็นระบบเจ็ดเทพครับเหมือนที่ระบบเจ็ดเทพของแฟมครับ
อือฮึ เหมือนเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ตามที่เขาประกาศออกมาครับผม
มีเรื่องกับสองแก๊งเหรอเรา
ไม่เชิงครับไม่เชิงผมใช้วิธีของเจตตี้อยู่ก็คือเก็บแผลอยู่ครับ ก็เป็นแค่แบบว่าการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยครับผม ใช่แล้วก็เก็บไว้เรื่อย
แต่เอาจริงๆถ้าเรามีแบบสมมติว่าเราได้แผลแรกเราก็ไปเกรินทีซีก่อนก็ได้นะให้มันรับเรื่องไว้
อ๋อได้ครับได้เข้าใจครับเข้าใจ
เกรินไว้เกรินไว้ว่าเออ
อ่าแต่ยังไม่เรียกคุยอะไรอย่างเงี้ยคือ
แต่ยังไม่เรียกคุยถูกต้องครับถูกต้องเกริ่นไว้
ให้ซีซีรับรู้ว่าเออมันมีแผลนะอะไรเงี้ย
ถูกต้องครับ กันลืมด้วย ถ้าเป็นผมผมก็เป็นคนขี้ลืมไง
โอเค อ่ะเข้าใจครับเข้าใจ
เพราะผมแบบขี้ลืม แต่ถ้าไม่ลืมก็ รวบยอดทีเดียวก็ได้ คุยทีเดียวตูมเดียวไปเลย
ครับผม
ให้มันแบบดูหลายๆเรื่องมันจะได้โดนเยอะไง คือมันหนีไม่ได้อยู่แล้วอะถูกปะสมมติเราไปรวบยอดมันหนีไม่ได้ไงมันโดนแบบสมมติมีห้าเรื่องเงี้ยมันหนีไม่ได้อยู่แล้วจะมาเล่นทีละเรื่องมันก็ไม่ได้
ใช่ครับไม่ ใช่ครับใช่
อะถ้ามันยิ่งเล่นทีละเรื่องมันก็ยิ่งเสียเยอะ
ใช่ครับ
ถ้า ไม่แบบเล่นทีเดียวไปเลยดีกว่าเพราะว่ามึงถ้ามึงเล่นมีห้าเรื่องมึงเล่นทีละเรื่องเงี้ยมึงก็ ใช้เวลานานนะนู่นอะเป็นเดือนกว่าจะจบอะ
เสียเวลาใช่ครับ
ถูกต้องครับ นั่นแหละก็สูทดำก็ทำตามที่แจ็คบอกเลยครับ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับผม
นะครับพวกผมก็จะเต็มที่กับสิ่งที่ได้มาครับ
ได้ครับ
ก็เดี๋ยวจะทำให้เห็นครับว่ามันผลจะออกมาจะเป็นยังไง
กลับมานี่ถ้าพวกผมกลับมานี่ขอบวกเลยนะ อันนี้บอกไปก่อน
ครับผม
อันนี้ผมพูดตั้งแต่
อ่า
ได้ครับ
ตอนนี้เลยนะว่าถ้าวันใดวันหนึ่งผมกลับมาคือผมบวกเลยนะ
ผมใช้ผม
ได้ครับ
ไม่มีไม่มีนี่นะไม่มีแบบเฮ้ยขอไม่พร้อมไม่มีขอแบบพร้อม
ถ้า ไม่พร้อม เข้าใจครับ
โอเคไหม
สำหรับจากอังคารผมไอ้นี่เลย
โอเค
คือถ้าสมมติจากอังคารต้องการปุ๊บผมให้เลยครับ
โอเคครับอันนี้เราไม่ต้องถึงแบบว่าต้องไปคุยอะไรทีซีเรานี่สัญญาใจดีกว่าโอเคไหมครับ
เข้าใจครับเข้าใจครับไม่ต้องห่วงครับ
ได้ครับได้ครับ
ถึงวันนั้นคือจัดเต็มเลย
ได้เลยครับผม เออ อย่าบ้าผมเยอะนะครับ
อ๋อไม่หรอกครับ
<laughs>
วันนี้แก๊งเราก็อาวุธครบแล้วเนาะ
ใช่ครับครบแล้ว
ตอนนี้ ครบปะครบน่าจะครบครับผมน่า
ครบทุกคนครับครบ
ครบครับครบ
เฮ้ย
จะ
ทุกคนครับ
วันเดียวเองเหรอ
ครบ
ตอนแรกเห็นคุยมีสามคนใช่ปะขาดสามคนใช่ปะอาวุธหรือว่าครบตั้งนานแล้ว
น่าจะครบครบครบมาสักพักนะครับผม
ครบหมดแล้วครับครบมาสักพักแล้วครับครบหมดแล้ว
อ๋อผมน่าจะจำไม่ได้ครับผมคุยเยอะเมื่อวานวันก่อน
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อันไอ สามคนนั้นอันนั้นน่าเป็นจอยบอยนะครับเห็นคุยกับจอยบอยอยู่ตอนแรก
อ๋อ เออเออเออเพราะว่าผมจำอะไรไม่ค่อยได้ขี้ลืมครับช่วงนี้
ไม่ครับผม
ก็นั่นแหละไม่น่ามีอะไรละ ไม่น่ามีอะไรแล้ว
โอเคครับผมยังไงก็เดินเล่นให้สนุกครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขออนุญาตไปทำงานก่อนครับผม
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับสำหรับคำแนะนำครับ
ครับครับครับ เจอกันครับ
ครับ